ได้น้ำได้เนื้อครับคุณอาคมครับ
คุณ คุณคุณเพียงดินกำหนดเวลามาเลยสำหรับเบรกหน้าก็ได้นะฮะแล้วแล้วก็ บอกผมมาแล้วกัน
ครับเดี๋ยวเราประสานกันทางหลังไมค์นะครับ ครับก็ก็โฆษณา
ครับครับยังไงก็สุดท้ายแล้วนี่ผมขอ
ครับ
ฝาก ความระลึกถึงอาจารย์ชูพงศ์
ครับ
นะฮะคุณชูพงศ์นี่เป็นคนแรกเนี่ยที่ผม เรียกว่าเป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้ติดตามแกพูดอยู่ที่สนามหลวง ยังไปนั่งฟังยืนฟังด้วยความชื่นชม
ครับ
แต่ว่าตอนหลังผมไม่ฟังแล้วเลิกฟังแล้วคุณชูพงศ์เพราะว่าทำไมรู้ไหม
ครับ
เพราะว่าผมมั่นใจเนี่ย ในแนวทางเนี่ยมันตรงกันแล้ว
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อาจารย์ชูพงศ์กับผม ถ้าในเมื่อเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ไม่รู้จะไปฟังทำไมเราแยกย้ายกันไป ทำงานให้เกิด ประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดน่าจะดีกว่า
ครับ
แต่ยังไงก็ฝากความระลึกความคารวะ นะฮะ เผลอๆอาจจะขึ้นชั้นด้วยความ เคารพสักการะอะไรก็ได้เพราะถือว่าเป็นคุณูปการ
ครับ
สำหรับฝ่ายประชาธิปไตยนะเสียงเป็นเสียงตายตัด ความสุขส่วนตัว จากลูกเมียจาก ญาติมิตรเนี่ย ต้องให้เครดิตเขาตรงนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าไอ้คนที่มุ่งทำร้ายโจมตีเนี่ยผมถือว่าเป็นการทำลาย ไม่สร้างสรรค์นะถ้าไม่ชอบคุณชูพงษ์เนี่ยง่ายนิดเดียวคุณก็ไม่ต้องไปฟังก็มีคนอื่นให้ ไปฟังเยอะแยะแต่ว่าถ้าไปฟังชูพงษ์แล้ว ผมถือว่า มันเป็นการเสียโอกาสนะ นะครับเอาเป็นว่าผมนับถือคุณชูพงษ์แล้วกันนะครับ
ครับผมครับก็อาจารย์ชูพงศ์อาจจะได้
คุณแอนตี้คุณใครต่อใครเนี่ยที่เรียกว่าสละเสียสละทั้งนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่ได้รับการ ยกย่องนะฮะ สักการะบูชาจากผมทุกคน เขาต้องจากลูกจากเมียจากครอบครัวอย่างคุณจักรภพจากพ่อจากแม่
ครับ
การที่จะได้ ทำคุณเนี่ยในบั้นปลายเนี่ย ของท่านใช่ไหม
ครับ
ได้สนองคุณแต่ว่าต้องมีอันจะต้อง ต้องหนี นะคุกหนีตารางหนีความตายไป พวกนี้ผมถือว่าเป็นเป็นกลุ่มผู้เสียสละ แต่ว่าไอ้คนที่ ด่าทอนี่สังเกตนะฮะ ไม่กล้าเปิดหน้าไม่กล้าที่จะแม้กระทั่งเนี่ยนะเผลอๆผมบอกยังไม่ดูถูกเลยไม่ไม่อยากที่จะให้เจ็บช้ำน้ำใจ สนาม สงครามเนี่ยเวทีสู้รบเนี่ยไม่เคยเฉียดใกล้ด้วยซ้ำเลย เพราะอย่าเลยครับไม่ดีนะฮะไม่ดีขอให้เลิกละซะ นะฮะโอเคครับคุณเจนดินผมก็คงจะหมด
ครับ
เวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณคุณอาคมครับพี่น้องเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ส่งต่อต่อต่อกันไปนะครับแล้วก็คราวหน้าคุณอาคมจัดหนักจัดตรงประเด็นนะครับชกหมัดตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับชวนคิดชวนคุย เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์แล้วก็คงมีประเด็นอื่นๆนะครับที่จะเป็นน้ำจิ้มมาด้วยพี่น้องก็ติดตามนะครับ โอกาสหน้าเราทั้งสองคนจะมาพบกันท่านผู้ฟังอีกวันนี้เราถือโอกาสลาเลยนะคุณอาคมครับ
เดี๋ยวขอผมนิดอีกอีกนิดนึงแถมท้ายสำคัญ
ครับครับ
คือจริงๆผมไม่ได้เชียร์อังกฤษเนื่องจากผมเป็นคนไทยที่อยู่ในออสเตรเลียนะ
ครับ
โดยเฉพาะ นี่เมื่อกี้ได้พูดถึงกลุ่มพี่น้องคนไทยในซิดนีย์เนี่ย ที่ได้ไป แสดงความขอบคุณอะไรต่ออะไรจนกระทั่งรัฐมนตรีต่างประเทศของ รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยออกมาตอบรับนะว่าจะลดชั้นความสำคัญในการทูตเนี่ยต่อประเทศไทย ผมผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่ดีเป็นแนวทางปฏิบัติที่ได้ประโยชน์เนี่ยอยากจะให้ประเทศต่างๆเนี่ย ได้พิจารณาและนำไปใช้นะแต่รัฐมนตรีต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยทุกคนเลยเนี่ยประกาศเหมือนกับจูลี่บิชอปเนี่ยนะก็จะประเสริฐเสจะก็จะเป็นคุณูปการสำหรับการต่อสู้ ผมถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องคนไทยที่ซิดนีย์นะ ที่ได้ จัดทำเนี่ย ในเรื่อง ของการ ขับเคลื่อนนะฮะ ที่ไปขอบอกขอบใจจนกระทั่งเขาออกมาตอบรับเนี่ยไมตรีสำหรับพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยอย่างดีต้องต้องขอบคุณด้วยใจคารวะอีกกลุ่มหนึ่งของคนไทยเราเนี่ยนะฮะ โอเคครับคุณเพียงเด่นอย่างนั้นแล้วเขาก็ถือโอกาสสวัสดีเลยผมเริ่มที่จะพูดไม่ชัดแล้ว
ครับงั้นโอกาสหน้าครับคุณอาคมขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า
ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะ
ครับครับสวัสดี ครับครับสวัสดีครับ
ทั้งในครับสวัสดี
ครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มือกอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้า ย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิญตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์กาลเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากผู้ต้องสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา สร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้
สำหรับพี่น้องที่รับฟังอยู่ที่ YouTube นะครับขอบคุณนะครับที่นั่งเป็นเพื่อนกันนะครับมียี่สิบกว่าท่านนะครับ ก็โอกาสหน้านะครับถ้าเจอกันสดๆอย่างนี้นะพี่น้องก็ติดตามนะครับถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง คลิปเสร็จเรียบร้อยพี่น้องก็ส่งต่อนะครับ
ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิญตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์กาลเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากผู้ต้องสูง แสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย